เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล สนใจซื้อขายรถมือสอง ไม่ต้องดาวน์ ออกรถได้ทันที เอส ไอ เอ ง่ายๆ ใครก็ประมูลได้
สวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บริษัทประมูลรถนะครับแห่งหนึ่งนะครับ ก็คือ เอส ไอ เอ นะครับ ตอนนี้ผมก็แลกบัตรนะครับ เรียบร้อยแล้ว เอกสารนะครับก็คือใช้บัตรประชาชนนะครับลงชื่อนะครับเขาก็จะมีเอกสารมาให้นะครับ เราก็นำเอกสารนะครับไปยื่นที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมก็ยังไม่เคยไปนะครับเดี๋ยวต้องเออลองเข้าไปดูนะฮะว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับนี่ฮะถ้าเกิดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอออฟฟิศนะครับ ประชาสัมพันธ์แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาติดต่อนะครับ ลงทะเบียนนะครับ เกี่ยวกับการขอเข้าประมูลนะครับ ก็คือใช้เอกสารบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็วางมัดจำตรงนี้สำหรับมัดจำเนี่ยจ่ายเป็นเงินสดนะครับ หรือว่าเราจะโอนผ่านบัญชีก็ได้นะครับ แล้วก็รับไปเอกสารตรงนี้นะครับ ก็คือเอกสารดูรถตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ นี่หน้าตาอย่างนี้เลย ก็เราได้เอกสารมาแล้วนะครับ เกี่ยวกับเอกสารตัวรถนะครับ เราก็จะเดินเข้ามาที่ลานประมูล ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่ประมูลรถนะครับสำหรับ เอส ไอ เอ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับจะมีคนเยอะมากนะครับ ก็จะมีคนเข้าประมูลประจำเลยนะครับ ค่อนข้างเยอะ แต่เนื่องด้วยนะครับสถานการณ์โควิดตอนนี้เนี่ยทำให้การประมูลแบบมายกป้ายที่ลานเนี่ยมันจึงต้องงดไว้ก่อนนะครับ ก็เลยเป็นแบบรูปแบบออนไลน์นะครับสำหรับการประมูล ทางด้านนี้นะครับจากที่เจ้าหน้าที่แนะนำผมนะครับ ก็คือจะเป็นรถ เข้าชมได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็จะเริ่มประมูลวันจันทร์สำหรับโซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนรถที่ค่อนข้างใหม่นะครับ แล้วก็ปีอาจจะสูงประมาณนั้นนะครับ ก็เรียกว่าเป็นรถ เขาเรียกอะไรอะล้างใช้งานได้เลยประมาณนั้นไม่ต้องเมทนแนนอะไรนะครับสำหรับโซนนี้นะแต่ก็จะมีพวกรถเก่านะครับปะปนมาบ้างนะครับ อย่างเช่นคันนั้นก็จะเห็นมี Vios แบบๆนะครับเก่าๆคันหนึ่งก็จะประมาณนี้โอเค แต่จุดประสงค์ของผมนะครับ วันนี้ผมจะไปดูที่ลาน ด้านที่เป็นประมูลวันศุกร์นะครับ ซึ่งเปิดให้ดูรถวันพฤหัสนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับนี่นะครับ พอเราได้เอกสารนะครับ ประมาณนี้มาแล้วหรือว่าเป็นใบรายการนะครับของตัวรถนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกหมดเลยนะครับ ในเอกสารนี้นะครับ เช่น ลำดับนะครับ หรือว่าหมายเลขสินค้าลำดับที่เท่าไหร่นะครับในอย่างเงี้ยครับเป็นต้นหน้านี้นะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่นะครับ ก็คือยี่ห้อ Mazda นะครับก็จะมีบอกรุ่นรายละเอียดนะครับ เลขตัวถังนะครับ ปีจดทะเบียนปีอะไรนะครับ สีอะไรนะครับ ชนิดของเกียร์นะครับ เกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์ออโต้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะมี ขนาดของเครื่องยนต์นะครับ เลขไมล์นะครับ พร้อมกับเลขทะเบียนนะครับ แล้วก็จังหวัดของตัวรถนะครับ วันหมดภาษีอยู่ในลำดับเกรดที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ที่ รายละเอียดตรงนี้ครับ เช่นเนี่ยตรงนี้นะครับเขาเขียนว่ารถเนี้ยเป็นประเภทเกรดดีนะครับ เราก็จะได้วิเคราะห์แล้วก็พิจารณาก่อนนะครับ ที่จะเดินไปดูรถนะครับ มันก็เป็นการวิเคราะห์เบื้องต้นประมาณนั้นนะครับอ่าแล้วก็จะมีค่าขนย้ายนะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับค่าธรรมเนียมนะครับเนี่ย สี่พันห้าร้อย นะครับ ราคาเปิดประมูล หกหมื่นสี่พัน ตรงนี้นะครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับพวกค่าใช้จ่ายนะครับ นอกเหนือจากราคาที่จบการประมูลแล้วเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆด้วยนะครับปนมานะครับส่วนรายละเอียดตรงนี้นะครับแต่เอาไว้ผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันจะต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งคันนะครับ เช่นคันนี้ลำดับที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดนะครับ Ford Ranger นะครับ Cab เอ็กซ์ แอล ที ปี สองพันสอง นะครับ เบื้องต้นรายละเอียดนะครับก็เป็นเกียร์ ธรรมดาเออเป็นเกียร์ธรรมดานะครับประมาณนี้สีเขียวนะครับ เลขเครื่องทุกอย่างนะครับตามนี้ก่อนนะครับเบื้องต้นก็จะมี ค่าขนย้ายนะครับ สี่พันห้าร้อย นะครับแล้วก็ราคาเปิดประมูลที่ สี่หมื่น นะครับสำหรับเจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดตัวรถนะครับว่า ค่าใช้จ่ายประมาณเนี้ยเราควรจะสู้ได้ที่ราคาเท่าไหร่นะครับถึงจะคุ้มเดี๋ยวไปดูกันครับนี่นะครับหลังจากที่ผมออกจากด้านในออฟฟิศนะครับแล้วก็ดูรายการเกี่ยวกับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับหาข้อมูลละเรียบร้อยผมก็จะมายกตัวอย่างหนึ่งคันนะครับตามลำดับที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับก็คือหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดผมเจอเป้าหมายแล้วเรียกว่าเลือกที่ใกล้ๆไว้ก่อนนะครับจากออฟฟิศเพราะมันร้อนเหลือเกิน นะก็คือเจ้าคันนี้เลยนี่นะครับ Ford Ranger คันนี้เลย ราคาเปิดประมูลนะครับ สี่หมื่น มีค่าขนย้าย สี่พันห้าร้อย อ่าคิดในใจไว้ก่อนเนาะประมาณนี้ก่อนนะครับส่วนค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ฟังนะครับท้ายคลิปเดี๋ยวมาดูที่ตัวรถก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้ เบื้องต้นเนี่ยจากที่ผมดูนะครับรอบๆเนี่ยสีก็อยู่ประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตำหนิด้านซ้ายตั้งแต่แก้มหน้านะครับจนมาถึงข้างหลังยังไม่มีเนาะก็จะมีตำหนิตรงนี้นะครับที่ฝากระโปรงด้านหลังนี่ฮะประมาณนี้ตรงนี้เลย นะครับลักษณะนี้ อ่าแม็กโอเคนะยังดูดีอยู่นะครับยังสวยอยู่ นี่ก็จะประมาณนี้เลย สีทางด้านขวา ก็จะเป็นรอยขีดข่วนนะคล้ายๆกันนะกับด้านซ้ายนะครับแต่ก็ไม่ได้มีตำหนิบุบมากนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับภายนอกด้านนี้นี่ครับก็จะเป็นช่วงหน้าเนาะของ Ford คันนี้นะครับ จากทั้งหมดนะครับภายนอกของคันนี้นะครับประเมินด้วยสายตาเนี่ยผมมองว่า สีอยู่ประมาณสัก น่าจะ แปดสิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าพร้อมใช้งานนะครับถ้าเกิดซื้อไปในสภาพนี้ก็ ขี่ได้นะครับไม่อายใครนะครับเพราะมันไม่ได้มีรอยบุบตำหนิที่เห็นชัดเจนขนาดนั้นนะครับก็จะมีจุดเดียวอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือทางด้านฝากระบะหลังนะครับอาจจะต้องมีการไปทำนั้นนิดหน่อย นะครับส่วนรถที่ลานประมูลนะครับเราจะไม่สามารถนะครับเปิดนะครับอย่างเงี้ย เข้าไปดูได้เลยนะครับก็คือเราจะต้องวิเคราะห์เองนะครับจากสายตาเช่นนะครับภายในเนี่ยเราก็จะดูว่าเออคอนโซลมันบวมไหมนะครับเบาะขาดหรือเปล่าเบลต์มันอยู่กับที่มันไหมมันขาดไหมเกียร์อะไรพวงมาลัยหน้าปัดเรือนไมล์ทุกอย่างนะครับช่ององช่องแอร์เนี่ยเรายังวิเคราะห์ไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าเขาจะไม่เปิดให้ดูเลยนะครับเราจะได้ดูเฉพาะวันจริงเท่านั้นซึ่งตอนนี้นะครับมีสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับก็จะงด การเข้าประมูลแบบยกป้ายนะครับแล้วก็ตรวจสอบเครื่องยนต์นะครับตรวจสอบภายในแอร์เย็นไหมอะไรไหมเนี่ยเราจะทำไม่ได้ด้วยตัวเองเหมือนเมื่อก่อนนะครับดังนั้นเราก็ต้องดูไลฟ์สดนะครับกับทางบริษัท เอส ไอ เอ นะครับที่เขามีการไลฟ์สดอยู่นะครับก็จะมีบอกรายละเอียดตลอดนะครับว่าเออรถคันนี้มีตำหนิอะไรไหมแอร์เย็นไหมพังอะไรตรงไหนหรือเปล่าเครื่องยนต์เป็นยังไงเขาจะบอกหมดนะครับความผิดปกติก็จะแจ้งลูกค้าให้ทราบตลอดนะครับประมาณนั้นก็ดูจากตรงนั้น อีกทีหนึ่งเป็นหลักนะครับส่วนเบื้องต้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับอ่าอย่างเนี้ยผมมาดูรถเนี่ยผมก็จะมาดูสเปคคร่าวๆก่อนนะครับว่าราคาเปิดเท่าไหร่นะครับแล้วมัน มีค่าอะไรบ้างนะครับแล้วมันควรจะจบที่เท่าไหร่สภาพสีประมาณนี้ภายนอกอย่างนี้นะครับช่วงล่างเบรกยางโช้คเป็นอย่างนี้ นะครับก็มาดูอีกทีหนึ่งแล้วก็รอดูวันจริงอีกทีหนึ่งนี่ครับมันก็จะเป็นขั้นตอนของการดูรถเบื้องต้นนะครับก่อนวันประมูลจริงก็จะประมาณนี้สำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปแต่มันจะมีพิเศษเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับอย่างกระบะคันนี้เนี่ยมันเป็นปีศูนย์สองนะครับไฟแนนซ์หลักก็จะไม่จัดนะครับทั่วไปนะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะพานะครับทุกท่านไปดูในเคสที่มันสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับครับมาดูอีกคันหนึ่งนะครับเป็น Vios ปี สองพันสิบ นะครับสีขาวคันนี้นะครับก็จะอยู่ข้างๆกับ Ford คันนี้นะครับที่ผม ดูดูไว้นะครับหรือว่ายกตัวอย่างให้ดู อย่างคันนี้นะครับเนี่ยถ้าปกติแล้วเนี่ยราคาขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับราคาจะอยู่ประมาณแสนปลายๆนะครับจนไปถึง สองแสนต้นนะครับอยู่ที่สภาพความพร้อมใช้งานด้วยนะครับว่าพร้อมขนาดไหน นะครับอย่างคันนี้เนี่ยจากที่ดูเบื้องต้นนะครับ อืม ค่อนข้างจะ โอเคไหมเดี๋ยวดูก่อน ก็จะมีตำหนิสีนิดหน่อยนะครับภายนอกก็ไม่เยอะมากนะครับ ตัวรถด้านข้างนะครับ ด้านนี้โอเคอยู่นะผมว่า อืมด้านหลังก็โอเคนะ ไม่มีตำหนิเลยนะครับสำหรับ Vios สองพันสิบ คันนี้ นะครับก็จะแบบเหมือนมันเก่าๆตามสภาพนะครับอย่างเช่นสกงสเกิร์ตนะครับ อาจจะมีลอกบ้างนะครับแต่ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาหลักนะครับสำหรับคันนี้ แม็กก็มีมาให้นะครับยางก็ยังดูดีอยู่แม็กค่อนข้างดูดีด้วย อ่าภายในนะครับคันนี้จากที่ผมส่องไปแล้วนะครับพร้อมใช้งานมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก เบลต์ต่างๆนะครับเบาะด้านคู่หน้านะครับรวมไปถึงเบาะห้องโดยสารด้านหลังคอนโซลนะครับทุกอย่างพร้อมใช้งานหมดนะครับสำหรับภายในของ Vios ปี สองพันสิบ คันนี้ ย้อนกลับไปดูเรื่องราคานิดนึงนะครับอย่างคันนี้เนี่ยราคาเปิดมาที่ หนึ่งแสนแปดพัน บาทนะครับก็น่าจะ ซื้อได้นะครับน่าจะประมาณสักเป็ดเสร็จนะครับน่าจะจบอยู่ไม่น่าจะเกินสิบห้าเนาะสำหรับคันนี้ นะครับเพราะว่าต้องเผื่อเป็นพวก maintenance เกี่ยวกับการเก็บสีนะครับเก็บกันชนลิ้นสเกิร์ตต่างๆด้วยนะครับต้องบวกตรงนั้นไปด้วยมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมอยากจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับว่าถ้าใครนะครับที่อยากจะเข้าประมูลรถนะครับกับ เอส ไอ เอ เนี่ยแล้วเงินนะครับอาจจะมีเงินไม่พอหรือว่าเงินสดไม่ถึงประมาณนี้นะครับ ทาง เอส ไอ เอ เนี่ยเขาสามารถที่จะเข้าประมูลสู้ให้เราได้นะครับตามราคาที่อาจจะมีการแจ้งให้ทราบนะครับว่าจะสู้ประมาณราคาเท่าไหร่ประมาณนั้นนะครับแล้วก็จัดไฟแนนซ์ให้พร้อมเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อยู่ที่ เงื่อนไขนะครับ เดียวเลยก็คือคุณต้องมีเครดิตที่ดีพอสมควรนะครับหรือว่าลองยื่น เครดิตนะครับกับทาง เอส ไอ เอ ก่อนนะครับว่า เครดิตผ่านไหมสามารถกู้ได้ไหมสู้ลดราคาเท่าไหร่ได้บ้างตรงนี้นะครับอาจจะมีรายละเอียดบอกให้ทราบเลยนะครับประมาณนั้น
ทีนี้มาดูสรุปกันเลยนะครับว่าเอ่อเราจะต้องใช้เงินสุทธิเนี่ยทั้งหมดมันเท่าไหร่กันแน่นะครับมีค่าบริการอะไรบ้างนะครับหากว่าเราประมูลรถได้แล้วหนึ่งคันนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างดังนี้นะครับอย่าง Ford Ranger คันเมื่อสักครู่ที่ผมรีวิวไปเนี่ยมันราคาเปิดมาที่ สี่หมื่น หากจบราคานั้นนะครับสมมุติสัก สี่หมื่น นะครับแล้วก็บวกค่าดำเนินการอีก หมื่น นะครับเป็น ห้าหมื่น บาททีนี้นะครับมันจะมีช่องเล็กๆที่เขียนว่า ค่าขนย้ายนะครับ สี่พันห้าร้อย นะครับก็ต้องบวกเข้าไปด้วยแต่ผมต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าค่าขนย้าย สี่พันห้าร้อย นั้นไม่ใช่ว่าเราประมูลรถได้แล้วนะครับเขาจะนำไปส่งเราถึงสถานที่ที่เราบอกหรือว่าที่เราอยู่ประมาณนั้นนะครับไม่ใช่นะฮะเพราะว่าไอ้ค่าขนส่งตรงนั้นเนี่ยค่าขนย้ายตรงนั้นเนี่ยที่เขาระบุไว้เนี่ยมันเป็นค่าขนย้ายสำหรับ ผู้ที่นำรถเข้ามาประมูลนะครับก็คือเป็นค่าบริการของเขานะครับที่เขาขนย้ายรถมาไว้ที่ลานประมูลให้พวกเราได้ไปประมูลกันนะครับต้องแยกแยะก่อนนะครับทำความเข้าใจว่ามันคนละส่วนกันดังนั้นนะครับเราก็เอาทั้งหมดเนี่ยมารวมกันนะครับ สี่หมื่น นะครับเป็นค่ารถบวก หนึ่งหมื่น ค่าดำเนินการเป็น ห้าหมื่น แล้วแล้วก็มาบวกอีก สี่พันห้าร้อย ค่าขนย้ายนะครับก็จะเป็นทั้งหมด ห้าหมื่น นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทประมาณนี้ครับหลังจากนั้นนะครับก็ทำการบวกแวตเข้าไปอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ราคาสุทธิเดี๋ยวผมคิดให้ฟังคร่าวๆอย่างนี้แล้วกันเนาะ มันรวมแล้วเนี่ยมันเป็น ห้าหมื่น นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับถ้าบวกแวตไปอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คร่าวๆนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย แถวๆนั้นนะครับ รวมแล้วนะครับมันก็จะอยู่ประมาณสัก ห้าหมื่นเจ็ดพัน ห้าหมื่นแปดพัน โดยประมาณนะครับจะไม่เกิน หกหมื่น สำหรับ คันนี้ถ้าจบ สี่หมื่น บาทนะครับ นอกเหนือจากจุดนี้นะครับมันก็จะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เพิ่มเข้ามาอีกนะครับมันจะเขียนในสลิปนะครับว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆเขาก็จะหมายเหตุไว้นะครับว่าคืออะไรนะครับก็จะมีหลักฐานยืนยันทั้งหมดนะครับแต่ก็ไม่อยากให้ไปแบบซีเรียสมากนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แบบเป็นยอดเงินที่เยอะมากมายเนาะก็หลักร้อยหลักพันแค่นั้นเองนะครับก็บวกเพิ่มไปอีกนิดหน่อยแต่นะครับมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคันจะต้องมีนะครับเป็นบางคันเท่านั้นที่จะมีรายจ่ายอื่นๆแบบนี้บวกเข้าไปด้วยในสลิปประมาณนั้นครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมพูดไปเมื่อต้นคลิปนะครับในกรณีที่ท่านใดนะครับสนใจอยากจะเข้าประมูลรถนะครับอยากได้รถมือสองไว้ใช้เนี่ยแต่ไม่มีเงินสดพอที่จะไปประมูลนะครับทาง เอส ไอ เอ เนี่ยเขามีบริการนะครับจัดไฟแนนซ์ให้พร้อมนะครับหรือว่ายื่นประมูลให้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับจนจัดไฟแนนซ์ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับทุกอย่างเบ็ดเสร็จเลยซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ครบวงจรมากๆเพียงแค่คุณนะครับมั่นใจในเครดิตของตัวเองหรือว่าเครดิตคุณดีจริงๆนะครับก็เตรียมแค่เอกสารบัตรประชาชนส่วนตัวนะครับแล้วก็เอกสารเกี่ยวกับการเงินนะครับมายื่นได้นะครับหรือจะ ใช้ในรูปแบบออนไลน์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับถ้าใครไม่สะดวกมาด้วยตัวเองนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้กรอกข้อมูลเนาะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะครับติดต่อกลับไปนะครับเกี่ยวกับเงื่อนไขต่างๆเช่นตรวจสอบแล้วนะครับคุณเครดิตดีสามารถซื้อรถได้ในราคาเท่านี้เท่านี้ไม่เกินเท่านี้นะครับอยากได้รถอะไรนะครับก็สามารถแจ้งข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ได้เลยเขาก็จะจัดให้เลยนะครับตามคำขอนะครับถือว่าเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากๆเอาง่ายๆนะครับตั้งแต่ผมทำข่าวสารเกี่ยวกับรถมือสองมานะครับผมมองว่าตัวเลือกนี้นะครับเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็ตอบโจทย์นะครับกับยุคสถานการณ์แบบนี้ครับ หากท่านผู้ชมผู้ฟังท่านใดนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับเรายังเกิดความสงสัยในข้อมูลนะครับสามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับไปยังบริษัท เอส ไอ เอ นะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามที่ช่องตำรารถก็ได้นะครับยินดีให้ข้อมูลเต็มที่เพราะผมเชื่อเหลือเกินนะครับในเวลาจำกัดเท่านี้นะครับผมอาจจะอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับการเข้าประมูลรถวิธีการดูรถได้ไม่ครบถ้วนมากนักยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับเกี่ยวกับเงื่อนไขต่างๆนะครับแล้วก็กติกาในการเข้าประมูลที่ เอส ไอ เอ ส่วนคลิปหน้านะครับผมจะไปบุก เอส ไอ เอ อีกเหมือนเดิมนะครับก็คือจะไปประมูลรถแบบจริงจังนะครับให้กับ เอฟ ซี ในช่องที่ request เข้ามานะครับอยากจะได้รถเก๋งแล้วก็กระบะราคาถูกนะครับช่วยเลือกให้หน่อยนะครับประมูลให้หน่อยนะครับติดต่อกับทางตำรารถมาถ้ายังไงท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถใช้บริการทางช่องตำรารถได้นะครับติดต่อพูดคุยกันได้เลยนะครับถ้ายังไงลาไปก่อนนะครับคลิปนี้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสวัสดีครับ